กบติดปีกปลาช่อนกินแล้วบินได้
I finally know why I can't get an answer. I finally know why I feel like a number. They keep a secret into their mind. They never talk even for telling lies. Make me feel at least like a monster. Make me feel at least.
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาอยู่ผมเจมส์เบ็ดบินจาก Channel AjFrogTV เอ๊ะ กลายเป็นโลโก้กบติดปีกไปแล้ว <laughs> เพราะอะไรวันนี้เราจะมาเปิดตัวเจ้ากบติดปีกรุ่นใหม่ของเรานั่นเอง มาสิ้นสุดการรอคอยนะครับปีใหม่แล้ว 2022 แล้ว 2565 แล้วเราก็ต้องมีการพัฒนาจากกบธรรมดาลายพื้นๆอัปเกรดนะครับวันนี้ก็มาพูดถึงนี่นะครับเจ้ากบติดปีก 2.5 เซนของน้าเจมส์นะครับวันนี้มารีวิวแบบละเอียดยิบเลยมันมีข้อดีอะไรบ้างหลายคนถามหากันเหลือเกินว่าเอ้ยมีขายหรือยังมีขายยังมีขายพร้อมกันวันที่ 7 มกรานะครับถ้าไม่ผิดพลาดคลิปนี้น่าจะได้ออนก่อนนะครับโอเคมารีวิวอย่างละเอียดเลยว่าตัวนี้แม่งเจ๋งยังไงก่อนอื่นบอกเลยว่ามีทั้งหมด6สี6สัน ก่อนอื่นดูลวดลายของมันก่อนครับเป็นไงโอ้โห โคตรสวยนะครับนี่ มันเป็นงานแกะสลักนะครับคือแบบมันเนี่ยถูกแกะสลักขึ้นมานะครับซึ่งไม่เหมือน 7K ที่ว่าคือเป็นผิวเรียบตัวนี้จะเป็นเสมือนจริงเลย นะครับถือว่าเป็นกบหนังกลับที่เล็กที่สุดในไทยตอนนี้นะครับผม ดูลวดลายนะครับ ที่เรียกว่ากบติดปีกก็เพราะว่านี่ดูนะครับด้านหลังจะมีปีกของมัน มีปีกซึ่งคำว่าติดปีกนั่นหมายความว่านี่นอกจากเหยื่อมีปีกให้แล้วตัวเบ็ดเนี่ยก็ติดที่ปีกเหมือนกัน พอติดที่ปีกเนี่ยสวะมันไม่มีทางติดได้เนี่ยล็อกไว้เลยนะซ้ายขวาล็อกปีกล็อกตัวเบ็ดไว้เลย นะครับปีกล็อกไว้กันสวะได้ประมาณ 95% เลยนะครับแทบจะไม่ติดเลยเนี่ยไม่มีทางโดนเลยนะครับแต่เวลาปลากัดก็ปีกก็จะยุบลงไปเบ็ดก็จะโผล่ออกมานะครับมีจุกนะครับการปากฉีกนะครับน่าจะช่วยลดอาการปากฉีกขนาดอย่างที่บอก 2.5 เซน ก้อยคุณมาแล้วเทียบอย่างผม ข้อนิ้วก้อยคุณข้อเดียวนิ้วก้อยข้อเดียวคุณขนาดไหนกบผมตัวขนาดนั้นนะครับดูข้อเดียวจริงๆข้อเดียวจริงๆไม่เกินนิ้วก้อยข้อเดียวเลยเพราะเบ็ด2ทางตัวนี้ใส่เพียงเบอร์4เท่านั้นเบอร์4เนี่ย เป็นเบอร์ที่เล็กที่สุดแล้วในกบยางบ้านเราที่ใช้ณตอนนี้นะ นี่ แนบสนิทนะครับเบอร์4ซึ่งปลากัดไม่ต้องห่วงตัวเล็กตัวน้อยไซส์โล ไม่ยืดนะครับ ทดสอบแล้วคุณภาพสำหรับปลาช่อนสบายๆนะครับสำหรับปลาช่อนนะผมย้ำนะอย่าทะลึ่งบ้องไปตีชะโดนะง้างมา ไม่รับผิดชอบนะครับเพราะว่า เบ็ดมันเล็กทำมาเพื่อตกปลาเล็กนะครับแต่ปลาช่อนไซส์โลหายห่วงนะครับใบหลิวเราให้มา2ใบนะครับเป็นใบเคาะใบหนึ่งแล้วใบหยดน้ำใบหนึ่งเวลาลากก็จะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแต่ผมไม่ได้บอกนะว่าต้องใช้2ใบ บางหมายเนี่ยผมก็ถอดใช้ใบเดียวนะครับแล้วแต่ชอบนะครับการมีใบหลิว2ใบก็1ข้อดีคือเสียงดัง2น้ำหนักเพิ่มนะครับตีได้เพิ่มขึ้นน้ำหนักโดยรวมตัวนี้อยู่ประมาณ 4.5 กรัมบวกลบนิดหน่อยนะครับอาจจะอย่างที่ว่ามันเป็นงาน handmade เนาะตะกั่วถูกพันขึ้นมาอาจจะบวกลบหลักกรัมประมาณ 3 4.5 4.7 เนี่ยขึ้นลงประมาณเนี้ยเอาผมพูดกลางๆว่า 4.5 แล้วกันขั้วใบหลิวนะครับขั้วใบหลิวมีลวดยึดอย่างดีนะตรงเนี้ยมีลวดยึดไม่มีทางเลยที่ปลาจะกัดเราใบหลิวไปรับประทานไม่มีทาง นะครับ เพราะว่ามันเป็นลวดอย่างดีดัดไว้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าใบหลิวจะขาดคาปากปลาไป นะครับคุ้มเหยื่อตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากปัญหาของน้าเจมเลยน้าเจมเป็นคนตกปลาจริงแล้วปลาบ้านน้าเจมมาตัวเล็กเพราะตัวเล็กเนี่ยเฮ้ยการที่เราใช้กบตัวใหญ่4เซน 4.5 เซนเนี่ยมันกัดไม่ติดนะครับซึ่ง 4.5 เซนมีหลายค่ายมากไปหาใช้ได้เลยมีหลายค่ายมากมายแต่ณตรงนี้คือกบหนังกลับที่เล็กที่สุด 2.5 เซนเป็นกบหนังกลับที่เล็กที่สุดในไทยดังนั้นอยากได้ตัวใหญ่ไปมองค่ายอื่นก่อนนะตอนนี้นะเจมมีตัวเล็กที่สุดให้นะครับอยากเอาไปลองไหมล่ะ100 เดียว ฟังไม่ผิดครับ งานสวยขนาดนี้นะเจมขายแค่ตัวละ100นะครับ ถูกสั่งได้ที่หน้าเฟซนะเจมเลยร้านค้า สำหรับร้านค้านะครับมีราคาส่งให้มี packing สวยๆ ห้อยให้นะครับ มี6สีนะอันนี้ผมหยิบได้แค่นี้ ร้านค้าสนใจก็ทักผมมาเดี๋ยวมีราคาส่งให้นะครับมีขายที่ผมคนเดียวณตอนนี้มีขายที่ผมคนเดียวร้านอื่นไม่มี ดังนั้นถ้าใครอยากได้เฮ้ยเปิดคลิปนะเจมส์เนี่ย ไปที่ร้านตกปลาบอกนะซื้อเหยื่อตัวนี้มาขายหน่อยมันตัวเล็กมากเขาบอกเขามีราคาส่งด้วยเดี๋ยวผมจะมาซื้อที่น้าเนี่ยลองไปบอกร้านค้าแถวบ้านของท่านดูแล้วติดต่อผมมาเฟซจิรายุ บัวนวล ก็จะไม่เสียค่าส่งกันนะถ้าร้านค้าสั่งไปขายแถวบ้านนั่นเองก็ฝากไว้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ ยังร่วมโครงการซื้อ1แจก100เหมือนเดิม1แจก100คืออะไรก็คือ สมมติซื้อไป1ตัวเนี่ย1เลยนะถ้าส่งผลงานในกลุ่ม AjFrog FC กลุ่มนี้ ส่งรูปมาปุ๊บทุกวันอาทิตย์เนี่ยเราจะสุ่มแจกนั่นก็คือสุ่มแจกเหยื่อ เจ็ทเข้ x2 เจ็ทเข้ x2 ของแจกผมแจก100ตัวยังแจกไม่หมด ไม่ว่าจะส่งงาน เจ็ทเข้ x2 หรือส่งงานตัวนี้ผมก็ยังมี เจ็ทเข้ x2 ตรงนั้นอ่ะแจกได้อีกนะครับเราไม่ได้ทิ้ง เจ็ทเข้ x2 นะ เจ็ทเข้ x2 ก็เป็นเหยื่ออีกรุ่นหนึ่งของเราเราขายไปพร้อมๆกันเพียงแค่ว่า เรายังมีโปรโมชั่นอยู่เหมือนเดิมไม่ใช่ว่าเอ้ยรุ่นใหม่ออกยกเลิกเลยไม่แจกแล้วไม่จริงแจกเหมือนเดิมจนกว่าจะหมด100ตัวของ X2 นะครับหรือถ่ายคลิปส่งมา3คลิปนะครับแลกไปเลย เจ็ทเข้ x2 ฟรีๆ1ตัวค่าส่ง50 บาทนั่นเองดังนั้นที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาคือซื้อไปแล้วคุณต้องใช้อ่ะ พอใช้แล้วก็ส่งผลงานมาให้ชมดูด้วยเพราะมันกัดดีจริงๆชั่วโมงนี้ไปไหนน้ำก็แห้งนะครับคลองเล็กๆแถวบ้านเนี่ยมองข้ามนะหน้าบ้านเนี่ยข้างถนนเนี่ยน้ำเอาแค่แบบแค่คลองนี่ประมาณสักฟุตนึงเนี่ย กัดนะเว้ยเหยื่อเล็กๆแบบเนี้ย ไม่เชื่อลองดิอ่ะสุดท้ายอย่างที่บอกนะครับแต่ 2.5 เซนมี2ใบหลิวมีปุ่มการฉีกมีลายหนังกลับเป็นกบหนังกลับที่เล็กที่สุดนะครับตัวเบ็ดเบอร์4เล็กมากๆนะครับใช้งานปลาช่อนเล็กดีสุดๆลงคอสุดๆอยากได้สั่งได้ที่เฟซนะเจมร้านค้าทักมาได้มีราคาส่งให้โอเควันนี้ย่อๆไปละ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดตามเหยื่อรุ่นใหม่ของเราให้ดีรุ่นนี้เดี๋ยวมีโปรโมชั่นมีคลิปมีให้ชมอีกมากมายฝากติดตามด้วยไปแล้วสวัสดีครับ ด้วยความที่มันมี2ใบหลิวนะครับ เรียกปลาได้ดี
Yeah, let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, get faded till I'm gone.
เรียบร้อยบินแล้วบินแล้วเป็นไง บอกแล้วตัวดี โอ้โหบินอีกแล้วดู บินอีกไหมบินอีกไหม เรียบร้อยตัวสวยหน่อย เพิ่มนี่ครับตัวสวยเลย3 ขีด 4 ขีดปากให้ดูนี่ เห็นยัง กบติดปีกนี่ครับกบติดปีกปลาช่อนกินแล้วบินได้โอ้โหบิน3 รอบ 4 รอบเลยตัวนี้ นะครับสำหรับใครที่อยากได้ปลาเค็มนะฝากไว้เลยตัวใหม่ของเรา กบติดปีกปลาช่อนกินแล้วบินได้นะครับราคา120 บาทงานหนังกลับเทียบเท่าค่ายดังเลย เราอะไรที่เขามีเรามีหมดปากกันฉีก2ใบหลิวกันสวะยางหนังกลับลายเสมือนจริงสีโคตรสวยนะครับ สิ่งที่เหนือกว่าเขาก็คือขนาดที่เล็ก ปลาเล็กกัดไม่ระแวงนะครับบ้านใครปลาเล็ก ต้องซื้อไปลองครับกดติดปีกปลาช่อนกินแล้วบินได้ subscribe ไลค์แชร์ด้วยครับ
Yeah, now I'm ready, I'ma blow up. Yeah, I'm impatient, I don't ever slow up. I stay young, no, I never grow.